สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นการทำเบเกอรี่วันที่ 2 นะคะ นี่ก็จะเป็นเมนูที่เราทำวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเค้ก แล้วก็เป็นพิซซ่าที่มีรูปแบบที่ใส่ไข่ขาวลงไปค่ะ แล้วก็มีการแต่งหน้าเค้กทำสปาเกตตี้นะคะโบโลเนส แล้วก็ถ้าใครเหลือจากสปาเกตตี้เนี่ยก็สามารถนำมาดัดแปลงเป็นสปาเกตตี้เค้กได้ค่ะ ซึ่งทำง่ายๆแล้วก็อร่อยนะคะ เราจะไม่ทิ้งวัตถุดิบอะไรเลย แล้วก็จะมีcrema กาแฟนะคะ เป็นกาแฟปั่นที่มีลักษณะเย็นนะคะ มาดูกันเลยค่ะ บรรยากาศนะคะสำหรับสูตรอย่างที่แจ้งไป เดี๋ยวเราจะทำแยกแต่ละสูตรให้ดูให้ เพื่อนๆนำไปลองทำดูค่ะ นี่นะคะเราจะนำแป้งทาร์ตที่เหลือจากคลิปแรกเนี่ยมารองเป็นฐานแล้วก็ใส่เป็นไส้ครีมนะคะ เป็นครีมของ pasticceria แล้วก็โปะด้วยแป้งนำมาหยอดเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งลักษณะนี้ค่ะ เราก็จะได้เป็นอีกเมนูหนึ่งซึ่งเราจะไม่ทิ้งแป้งที่เหลือนะคะ ก็จะเป็นการ adapt เป็นการ ใช้ของที่เหลืออยู่เนี่ยทำเป็น product อื่น ทำเป็นเค้กอื่นๆ หน้าตาน่าทานแล้วก็รสชาติอร่อยค่ะ นี่นะคะทุกเค้กด้านหน้าก็คือจะใช้ตัวแป้งทาร์ตเนี่ยจากคลิปแรกนำมาทำค่ะ ในช่วงเบรกนะคะ เราก็จะทำต้มน้ำเชื่อม เราก็จะมาผสมนะคะทำเป็นคาเฟ่นะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนกาแฟเย็นบ้านเราค่ะ แต่ว่าเราผสม เป็นเครื่องปั่นใส่น้ำแข็ง แล้วก็ค่อยๆทยอยใส่น้ำเชื่อมลงไปนะคะ ใส่ผงกาแฟ เกล็ดน้ำ พอเกล็ดน้ำแข็งผสมกับตัวน้ำเชื่อมแล้วก็กาแฟแล้วนะคะ ส่วนสุดท้ายก็จะใช้เป็นวิปปิ้งครีมค่ะ ใส่ลงไปตีให้เข้ากัน เราก็จะได้เป็นกาแฟเย็นอร่อย ต่อมาก็อันนี้ก็คือเป็นเค้กนะคะ เราตีเค้กจนเข้ากันแล้ว ที่อิตาลีเขาจะเรียกว่า Pan di Spagna ค่ะ ก็คือเหมือนเป็นเค้ก sponge cake บ้านเราค่ะ นี่นะคะ พออบเสร็จเรียบร้อยก็จะได้ลักษณะนี้ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าเค้กกันค่ะ อันนี้เราก็จะทำเป็น crema pasticceria นะคะ ก็คือเป็นไส้ครีมที่จะแทรกอยู่ระหว่างชั้นของเค้กค่ะ
Piuttosto che però devi fare attenzione proprio a girare costantemente, aumentare un po' la velocità.
Adesso vi insegno una cosa che non sapete.
โดยแต่ละชั้นของเค้กนะคะ จะใช้ไซรัปทาลงไปเพื่อที่ให้เค้กแต่ละชั้นเนี่ยติดกันได้ดียิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ตัวเครมาที่เราเตรียมไว้ ประกอบร่างเค้กค่ะ
Almeno molto più.
Bella.
Poi Flora. Oggi vanno di moda le nude cake, non so se
Comodo,
molto comodo, sì. C'è qualcuno che vuole provare?
Se dovessimo calcolare il tempo che ci vuole per realizzare una torta, ecco, il costo finale dovrebbe essere...
Ma tutto questo è tutto manuale sempre dappertutto, vero?
Beh, sì, ci sono delle aziende che
3 o 4 riccioli posso metterli anch'io?
Sì, certo. Ci sono delle aziende.
No, fai la mia maminetta.
Bravo.
Quante? 3, 4?
Ancora una e una. Adesso sei spostato un po' tanto, adesso ne fai solo tre.
Sì.
โดยการทำเค้กนะคะ ก็ไม่มีผิดมีถูกค่ะ เราก็ลองทำไปดีไซน์ตามที่เราชอบนะคะ ครูเขาก็จะไม่บังคับว่าคุณต้องทำแบบนี้ก็คือแล้วแต่ที่เราอยากทำเลยค่ะ จากนั้นก็คือจะโรยน้ำตาลไอซิ่ง on top นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งด้วยสตรอเบอรี่กันค่ะ
Chi prosegue, dai?
Dai, forza.
Vai Paola, facci vedere.
Volevi tu fare, dai. Poggiala su, guarda come ha fatto il mettila sopra il petto.
Brava.
Mettila più appoggiata che sta più dritta. Il grosso giù e la punta in alto, è il contrario.
Anche appunto.
Giù.
Anche troppo delicato.
Fa, bravo.
Lasciatevi lo spazio centrale, però, eh.
Lo spazio centrale l'ho lasciato.
In mezzo vuole.
E poi non
อันนี้ครูเขาก็จะให้นักเรียนนะคะในการแต่งเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีวิธีการใช้ช็อกโกแลต
La punta, va bene? Una volta questo vi ho fatto vedere la vigilia, questo vi faccio vedere il triangolo che faceva per fare.
ในการวาดเป็นลวดลายนะคะก่อนอื่น จะ สอนในการ ใช้กระดาษไข เนี่ย
Quindi la punta la lasciate in alto, il pollice verso l'esterno.
ทำเป็น กรวยเพื่อใช้ในการ
Il movimento del braccio è
หยอด หรือในการวาดตัว ช็อกโกแลตนะคะ
spingere verso il basso, verso la punta del triangolo.
ไม่ ต้องใส่ถุงค่ะ ใช้เป็นกระดาษ เราจะตัดเป็นกระดาษ
Quindi arrivate al centro, ti fermi con la mano destra e con la mano sinistra
สามเหลี่ยมลักษณะนี้นะ คะ แล้วก็ ใช้มือม้วน ลักษณะนี้เลย เป็นกรวยแบบนี้แล้วก็ติด
avvolgi tutto.
สกอตเทปไว้ที่ปลายค่ะ
Va bene? Dopodiché
เราก็จะ ได้กรวยรูปแบบนี้นะคะ
sgancia il pollice e blocchi i due fogli.
โดยรูเล็กรูใหญ่เราก็สามารถที่จะม้วนได้ตามใจ
Fatto questa operazione, capovolgi tutto, la mano sinistra ti serve da piedistallo per mantenere la forma del cono e nello stesso momento ti vai a gestire facendo questo movimento
เราเลยค่ะ วิธีการ นี้นะคะครูก็สอนพับให้ปลายด้านหนึ่งเนี่ยยื่น
in modo da affinare la punta.
ลักษณะนี้แล้วก็พับลงไป
I lembi di fogli vanno piegati all'interno
เราก็ไม่ต้องใช้สกอตเทป ติดกรวยนะคะ
che ti vanno a bloccare, ti fanno da fermo.
เขา ก็จะอยู่รูปค่ะ จากนั้นก็นำช็อกโกแลตนะคะ อุ่นให้ร้อนให้เป็นของเหลวประมาณหนึ่ง แล้วก็ใช้บีบค่ะ อันนี้ช็อกโกแลตล้วนๆเลยนะคะ แค่นำมาอุ่น
Sì,
เรียบร้อยค่ะ
con l'operatore accreditato in regione ti danno, ti dicono qual è che... Ma secondo me se ti presenti è meglio come una volta. Allora lì c'è comunque un equilibrio.
Auguri Isabel, auguri, auguri.
No, questa va fatta una foto.
Tu vieni dalla scuola, ti assumo, perché quello è il valore aggiunto. Se io ti formo, non ti lascio. Poi questo qua, volendo, se abbiamo ancora un po' di topping,
ตรงนี้เราก็แต่งหน้าเค้ก นะคะใช้ซอสสำเร็จรูปซอสพิสตาชิโอจากขวดเลยค่ะ
possiamo farlo cadere in modo da fargli
เดี๋ยวเราจะให้เขาไหลเยิ้มไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น ชีสเค้กค่ะ
Lisa, mi fai una foto? Vai, vai, vai. No, aspetta. Posso prendere un attimo in prestito le due ragazze? Potete venire un attimo?
เป็นผลงานวันนี้นะคะ ก็จะมีทั้งขนมปังค่ะ แล้วก็ตัวเค้กค่ะ รวมถึงเป็นครัวซองด้วยค่ะ โดยขั้นตอนครัวซองนะคะ ค่อนข้างที่จะซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลาหลายวันค่ะ ก็จะเริ่มจากการแช่ยีสต์ เป็นยีสต์สดนะคะ ไว้ก่อน ปิดท้ายของวันก็จะเป็นพิซซ่าหน้าต่างๆนะคะ จะมีพิซซ่าตัวหนึ่งซึ่งอร่อยมากเลย จะใช้ไข่ขาวนะคะ เพราะว่าเราจะมีซอสตัวหนึ่งซึ่งเราใช้แต่ไข่แดงไป เพราะฉะนั้นไข่ขาวเหลือ เขาก็จะนำไข่ขาวเนี่ยผสมในพิซซ่า ก็จะเป็นพิซซ่าอีกหนึ่งแบบค่ะ อย่างที่บอกเราจะไม่ทิ้งส่วนผสมใดนะคะ ถ้าบางอย่างใช้แค่ไข่ขาว หรือใช้แค่ไข่แดง เราก็จะนำส่วนที่เหลือเนี่ยมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ใช้แค่แป้งแล้วก็ตัวไข่ขาวนะคะ ในการทำก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ